ศิลปะแห่งการดำเนินชีวิต คนเราทุกคนไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรต่างก็ปรารถนาความสุขในชีวิต อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น มีฐานะที่มั่นคง แต่จะมีสักกี่คนกี่ครอบครัวที่ประสบความสุขความสมหวังที่แท้จริง เพราะสภาพชีวิตปัจจุบันเต็มไปด้วยความขุ่นมัว มีแต่ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ความขัดแย้งและความทุกข์ และเมื่อใครก็ตามมีความทุกข์ บรรยากาศรอบตัวเขาเหล่านั้น ก็พลอยได้รับผลกระทบไม่สบายใจไปด้วย ลำพังฐานะที่มั่นคง มิได้เป็นคำตอบว่าจะมีความสุขในการดำเนินดำเนินชีวิตเสมอไป บางคนมีฐานะต่ำต้อย เขาก็อาจมีความสุขในชีวิตก็เป็นได้ อะไรคือคำตอบ อะไรคือสิ่งประกันให้คนเรามีความสุขที่แท้จริงในการดำเนินชีวิตกันแน่ ข้าพเจ้าเป็นคนหนึ่งที่เพียรพยายามค้นหาคำตอบเช่นกัน ทั้งทั้งที่เป็นครูสอนโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัด มีฐานะที่มั่นคง มีการศึกษาสูง มีภรรยา มีลูกที่น่ารัก มีอาชีพที่มีเกียรติในสังคม ก็มิได้มีความสุขเท่าที่ควร จึงแสวงหาหนทางที่ดีกว่า เพื่อที่จะได้พบความสุขที่แท้จริง และในฐานะที่เป็นคนอุบลราชธานี ได้สัมผัสรับรู้เรื่องราวของพระมหาเถระผู้โด่งดังหลายๆท่าน เช่น หลวงปู่มั่นภูริพัตโต หลวงปู่เสากันตสีโล และหลวงพ่อชาสุภัทโทมาโดยตลอด จึงได้ศึกษาธรรมะของท่าน และนำมาฝึกปฏิบัติพัฒนาจิตใจตามแนวทางที่ท่านสอนไว้ จนสามารถยกระดับจิตใจตนเองให้สูงขึ้นและมีความสุขได้ระดับหนึ่งเท่านั้น ซึ่งอาจเกิดจากที่เราไม่ได้ลงมือปฏิบัติตามแนวทางของท่านอย่างเต็มกำลัง หรืออาจไม่สอดคล้องกับจริตนิสัยของเราก็เป็นได้ จึงยังไม่ได้ทรงไว้ซึ่งความสุขอย่างยั่งยืน จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีกัลยาณมิตรท่านหนึ่งได้แนะนำให้ข้าพเจ้า ได้ไปปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวทางของท่านอาจารย์โกเอนกา แบบเต็มหลักสูตรที่มูลนิธิส่งเสริมวิปัสสนากรรมฐานในพระสังฆราชูปถัมภ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมกัมมลา อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ในช่วงปิดภาคเรียน สิบ วันต่อเนื่องกันในเดือนเมษายนปีนั้น จึงเริ่มพบบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยพบมาก่อนในชีวิตเป็นความสุขสงบที่เกิดจากภายใน และข้าพเจ้าขอเรียกแนวทางนี้ว่า ศิลปะแห่งการดำเนินชีวิต การฝึกศิลปะแห่งการดำเนินชีวิตคือการฝึกวิปัสสนาแนวอาจารย์โกเอนกา ซึ่งสืบทอดวิธีการมาจากท่านอาจารย์อูบาคิน วิปัสสนาจารย์ที่เป็นชาวพม่า และก็ชาวพม่าให้ความเคารพนับถืออย่างยิ่งผู้หนึ่งจนแพร่หลายไปทั่วโลก สำหรับในประเทศไทยนั้นมีสถานที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ศูนย์ธรรมธานี เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร ศูนย์ธรรมกมลา อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ศูนย์ธรรมอาภา อำเภอวัง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ศูนย์ธรรมสุวรรณา อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ศูนย์ธรรมกาญจนา อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี วิปัสสนาหมายถึงการมองดูสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง อันเป็นกระบวนการในการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ โดยการเฝ้าดูตนเอง เริ่มต้นด้วยการเฝ้าสังเกตดูลมหายใจตามธรรมชาติ เพื่อทำให้จิตมีสมาธิ เมื่อมีสติที่มั่นคง และก้าวไปสู่ความ และก้าวไปสู่การเฝ้าสังเกตถึงการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติของกายและจิต ซึ่งจะทำให้เราได้พบสัจธรรมที่เป็นสากลคือ ได้พบได้พบความไม่เที่ยง อนิจจัง ความทุกข์ ทุกขัง และความไม่มีตัวตน อนัตตา ของตัวเราเอง การเฝ้าสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายของคนเรา การที่ได้รู้เห็นถึงสภาพธรรมดาตามความเป็นจริง เหล่านี้ จากประสบการณ์ของผู้ปฏิบัติเองโดยตรงจึงเป็นวิธีการในการชำระจิตให้บริสุทธิ์ วิปัสสนาเป็นวิธีการในการขจัดความทุกข์ทำให้จิตบริสุทธิ์ ซึ่งจะทำให้เราคนเรา สามารถเผชิญกับความตึงเครียด และปัญหาในชีวิตได้ด้วยความสงบและความสมดุลทางจิตใจ และเป็นศิลปะของการดำเนินชีวิตที่จะทำให้คนเราอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สำหรับการเตรียมตัวสำหรับผู้ปฏิบัติจะต้องส่งใบสมัครให้ทางศูนย์ได้ ตัดสินใจที่จะรับเราเข้า ฝึกปฏิบัตินะครับ ส่วนการเตรียมกายเตรียมใจนั้นเริ่มตั้งแต่การเตรียมกายนะ ผู้เข้าฝึกทุกคนควรจะสร้างความรู้สึกว่า ตนเองกำลังปฏิบัติอย่างจริงจัง เสมือนอยู่คนเดียว มีการแยกชายหญิง ห้ามนำของมึนเมาเข้ามา หากจะต้องรับประทานยาตามที่แพทย์สั่ง จะต้องแจ้งให้อาจารย์ผู้สอนทราบล่วงหน้าตลอดระยะเวลาการฝึก ศูนย์ฝึกจะจัดอาหารมังสวิรัติ ให้ผู้เข้ารับการฝึกทุกคน เสื้อผ้าที่ใช้ควรเรียบง่าย และสวมสบาย ไม่จำกัดสีหรือแบบแต่ไม่ควร ใส่เสื้อผ้าที่รัดรึง หรือว่าโปร่งบาง หรือว่าไม่สุภาพ ในขณะฝึกนั้นจะต้องงด โทรศัพท์ การเขียนจดหมายการพบปะการเยี่ยมเยียน การพูดคุยทุกอย่างห้ามเล่นดนตรีวิทยุ ห้ามนำสิ่งของสิ่งต่างๆมาเขียน ในสถานปฏิบัติกรรมฐานอย่างเคร่งครัด เครื่องบันทึกเทปกล้องถ่ายรูปเหล่านี้เป็นของต้องห้าม นาฬิกาปลุกนาฬิกาข้อมือที่มีเสียงบอกเวลาก็ต้องห้ามอย่างเด็ดขาด ไม่ให้รบกวนผู้อื่น ส่วนการเตรียมใจนั้นจะต้องฝึกใจเพื่อรักษาศีล กระบวนการทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั้นจะเกิดจากปัญญาคือการรู้แจ้ง เห็นจริง ผู้เข้าฝึกปฏิบัติวิปัสสนาทุกท่านจะต้องรักษาศีลห้าศีลแปดอย่างเคร่งครัด และรักษาความสงบเงียบตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งถึงวันสุดท้าย การรักษาความเงียบนี้ รวมไปถึงความเงียบทั้งทางกายวาจาและใจ ไม่ต้องมีการพูดจากับใครเลย งดการสื่อสารทุกรูปแบบ ถ้าจำเป็น จะถามก็ถามได้เฉพาะท่านอาจารย์ที่สอนในเวลาที่กำหนดให้เท่านั้น ขั้นตอนการฝึกมีสามขั้นดังนี้ ขั้นตอนแรกคือการรักษาศีล ศีลจะเป็นพื้นฐานในการพัฒนาสมาธิ และกระบวนการทำจิตให้บริสุทธิ์นั้นจะเกิดขึ้นจาก ปัญญาคือการรู้แจ้งเห็นจริง ผู้เข้าปฏิบัติวิปัสสนาทุกท่านจะต้องรักษาศีลอย่างเคร่งครัด จะช่วยทำให้จิตใจสงบลง จนพร้อมที่จะเข้าถึงความจริงในตัวเอง ขั้นตอนต่อมาคือสมาธิ การพัฒนาความสามารถในการควบคุมจิต ที่ควบคุมได้ยากด้วยการฝึกจิตให้เพ่งความสนใจ ไปที่วัตถุอย่างเดียวคือลมหายใจ พยายามเพ่งความสนใจไปที่ลมหายใจให้นานที่สุด แต่เป็นการสังเกตลมหายใจตามธรรมชาติที่มันเป็นอยู่ ทั้งในขณะที่หายใจเข้าและหายใจออก การกระทำเช่นนี้จะทำให้จิตสงบยิ่งขึ้น จิตที่จะปราศจากกิเลสที่รุนแรง ในขณะเดียวกันก็เป็นการทำให้จิตมีสมาธิที่แหลมคม พร้อมที่จะสำรวจความจริงในตัวเอง ขั้นตอนที่สามคือการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ปราศจากกิเลส โดยพัฒนาปัญญาให้เห็นธรรมชาติของตนเอง นี่คือการปฏิบัติวิปัสสนาซึ่งเป็นการมองความจริงภายในร่างกายและจิตใจ จะมีการสังเกตอย่างเป็นระบบ ทำอย่างปล่อยวาง สังเกตเข้าไปในปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาของกระบวนการนามรูป ซึ่งแสดงออกมาเป็นความรู้สึกที่ร่างกาย นี่เป็นสาระสำคัญในคำสอนของพระพุทธเจ้าคือการชำระจิตให้บริสุทธิ์ด้วยการสังเกตตนเอง หลังจากที่ข้าพเจ้าได้ทดลองฝึกปฏิบัติตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านจิตใจของตนเองหลายอย่าง โดยการเฝ้ามองสังเกต ชื่นชมกับความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น และฝึกต่อเนื่อง เป็นระยะเวลา สิบห้า ปี จนปัจจุบันก็เห็นผลสัมฤทธิ์ของจิตใจตนเองสูงขึ้น มีทุกข์น้อยลง เข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องศิลปะแห่งการดำเนินชีวิต จากประสบการณ์การฝึกปฏิบัติของข้าพเจ้าหลายครั้งพบว่า เมื่อนั่งวิปัสสนา ไปได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง จะมีอาการปวดเมื่อยที่ขามาก เพราะอาจารย์สั่งให้นิ่งๆอย่าขยับ ผ่านเข้าสู่ชั่วโมงที่สอง ความปวดทวีความรุนแรงขึ้นจนขาจะขาดให้ได้ จึงตั้งใจ ให้เฝ้าดู อย่าไปผูกพันกับความรู้สึกที่อยากหายปวด เพราะเมื่อใดที่ความอยาก เข้ามาผสมโรงก็ยิ่งปวดเป็นรายร้อยเท่า หลังจากนั้นก็เลยตัดใจเลยว่าจะตายก็ขอให้ตายไปเลย ยอมเสียสละเพื่อทำ เพื่อพบสิ่งที่ดีกว่า ความใจพอของเราทำให้ยอม เมื่อยอมก็คือวาง จิตใจไม่ไปเกาะกับความปวดที่ขา ความปวดนั้นหลุดพรวออกไปเลย ก็เลยเกิดปัญญาขึ้นมาด้วยตนเอง ถ้าจะเรียกว่าเป็นภาวนาปัญญาก็คงไม่ผิด ว่า ทุกๆความรู้สึกจะอยู่ภายในกฎเดียวกันก็คือ กฎที่เรียกว่ากฎอนิจจัง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อทำจิตใจให้เป็นอุเบกขา ถ้าเมื่อใดที่จิตของเรามีความทุกข์เข้ามาครอบงำ อาการที่เกิดขึ้นในร่างกายเช่นปวดทรมานหรือว่าเกี่ยวกับทุกข์ใจ และจิตใจของเราก็ควรแค่เฝ้าดู เฝ้าสังเกตดูไม่ต้องร่วมผสมโรง หรือว่าสังขารนั่นเอง เช่นอยากหายปวดตามธรรมชาติของจิตคือถ้าสบายก็ดูดเข้า ถ้าทุกข์ก็ผลักออก ความทุกข์นั้นก็จะค่อยๆหายไปเอง ทั้งนี้เราต้องมีศีล มีสมาธิ มีสติ มีปัญญา และกำลังใจที่เข้มแข็ง ไม่กลัว เป็นเครื่องมือกำกับตลอดเวลา ใครก็ตามที่ฝึกปฏิบัติแล้วจะมีภูมิคุ้มกัน ในจิตใจให้มีศิลปะในการดำเนินชีวิต เมื่อใดที่เกิดกิเลสในใจจะมีปรากฏการณ์ทางกายเกิดขึ้นสองอย่าง อย่างแรกลมหายใจจะผิดปกติ ลมหายใจแรงขึ้น ลมหายใจจะเป็นสิ่งที่สังเกตได้ง่าย ส่วนอย่างที่สองจะเกิดขึ้นในระดับที่ละเอียดกว่า จะมีปฏิกิริยาทางชีวเคมีบางอย่างเกิดขึ้นในร่างกาย ซึ่งจะปรากฏออกมาเป็นความรู้สึกที่เป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย เช่น ลมหายใจ และความรู้สึก ซึ่งจะช่วยเราได้สองทาง คือคอยเตือนเราเหมือนเป็นเลขานุการส่วนตัว ทันทีที่กิเลสอันเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์เกิดขึ้นในจิต ลมหายใจของเราจะผิดปกติ เช่นเดียวกับความรู้สึกทางกายของเราจะบอกว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น เมื่อเราได้รับการเตือนแล้วเราหันมาสังเกตลมหายใจ หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้น โดยไม่ไปร่วมสังฆกรรมใดๆด้วย เพียงเฝ้าดู เฝ้าดูอย่างผู้ดู ด้วยใจที่เป็นกลาง จะพบว่ากิเลสหรือว่าความทุกข์นั้นจะค่อยๆสลายตัวไป จึงกล่าวได้ว่าทุกๆความรู้สึกที่เข้ามาในจิตใจของเราให้ตามดูรู้ทัน วางท่าทีที่ถูกต้องกับสิ่งนั้น ไม่ต้องไปจัดการกับกิเลสด้วยการผลักมันออกไป เพราะเราไม่มีทางชนะธรรมชาตินั้นได้ และธรรมชาติในในแต่ละวันที่เราดำเนินชีวิตนั้น จะมีกระทบวิถีชีวิตของเราตลอดเวลาทั้งชอบใจและไม่ชอบใจ ทำจิตใจให้เกิดความสมดุล ไม่ขึ้นขึ้นลงลงวุบวุบไหวไหว เมื่อเราผ่านกระบวนการฝึกให้มีศิลปะในการดำเนินชีวิตแล้ว จิตใจดวงเดิมก็จะเปลี่ยนความเคยชินเป็นจิตใจดวงใหม่ เป็นใจที่เกิดใหม่แต่อยู่ในร่างเดิม เป็นใจที่ปล่อยวาง ปล่อยวางได้ง่ายขึ้นต่อทุกเรื่องราวที่กระทบใจทั้งชอบทั้งชัง ไม่ร่วมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งกับมัน ชีวิตก็จะผาสุกยิ่งขึ้น การดำเนินชีวิตก็สงบสันติยิ่งขึ้น มีความสุขยิ่งขึ้น เป็นเพราะมีศิลปะในการดำเนินชีวิตนั่นเอง และข้าพเจ้าก็พบความสุขที่สงบเย็นของชีวิตเช่นเดียวกัน ยิ่งได้มาปฏิบัติธรรมกับหมู่กลุ่มชาวอโศก ที่มีพ่อท่านสมณะโพธิรักษ์เป็นผู้นำ ได้นำศีลสมาธิปัญญามาทรงไว้ในชีวิตประจำวัน ก็ยิ่งพบความสุขที่ยั่งยืนและถาวรอย่างแท้จริง ดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่า จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ การฝึกจิตให้ดีย่อมสำเร็จประโยชน์ ขอความสุขเจริญในธรรมจงมีแด่ทุกท่านเทอญ